ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ วันนี้พามาชมครับบรรยากาศการทำงานของทีมเวทีนะครับ นี่ สุดยอดครับ ส่งไล่ในตำนานครับ ฮะ <laughs> ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับบอ ผมไม่ใช่ครับ ผมแค่มาช่วยบอ ผมอยู่จอ LED ครับบอ ผู้ใดแกล้งครับเปิดเพลง พาชมครับบรรยากาศครับ อู่ข้าวหนึ่งครับ
จดไว้มาไม่รักเลยล่ะ โดนน้ำเทใส่เลยล่ะ
ขับเร็ววะ
200 กว่าบาทเองบอย
บอสจะบอก
เอาขาไว้ เอาตัวขาไปเลย
ขาไว้ มื้อหนึ่ง ให้ช็อตนี้ให้นะ
ช็อตใด
ช็อตสูงๆ เริ่มตั้งแต่แรกอะ จะมาจบ แล้วก็ไปรีบ เบิ่งการทำงานของเขา
3 ชั่วโมงเหรอ
อ๋อ
<laughs>
ขึ้นสามผมได้
ให้ไอ้นั่งยวงเทิงเล่นบ่ทายอย่างเดียวเลย
เว้ยตั้งกล้องเลยละ
เออ เข้าทางเลยเด้อนะ <laughs> ต่อไปก็จะขนบันไดครับขนบันไดแล้วก็ บันไดแล้วก็ขนนั่งร้านนะครับ ขึ้นแผงหลังนะครับพี่น้อง เอาแบบ ให้เห็น
จะเลย
เจ้าบ้านเรียกต้มด้วยเจ้าบ้าน
มันมีส่งอ่ะ
ไปร่วมกันอีกทีครั้งนึง
เฮ้ยถามเรื่องเลย
ครับมื้อนี้ทีมงานเฮาทำการแสดงอยู่ที่บ้านไผ่ครับตำบลไผ่อำเภอราศีสไลยครับจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง พาชมบรรยากาศการตั้งเวทีครับพี่น้อง นะครับ อาจจะเอียงๆแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่า ขาตั้งกล้องบอลบ่ตรงครับ บรรยากาศกำลังวุ่นวายครับ ตอนนี้ก็เริ่มวางบันไดแล้วนะครับสั่นอาจารย์นักดนตรีก็ตั้งไปแล้วนะครับ ก็เหลือแค่แผง ด้านหลังกับด้านข้างครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ